ใครก็เคยด้วยกันทั้งนั้นนะคะ กินแก้กลุ้ม กินแก้เครียด ต้องออกจากบ้านไปตามหาช็อกโกแลตอร่อยๆ ต้องออกจากบ้านไปตามหาไอศครีมชาเขียวเจ้าโปรด หรือไม่ก็ลากเพื่อนออกไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะ เรามีคำพูดติดปากกันว่า อาหารอร่อยจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อาหารอร่อยจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความจริงก็คือมันมีอาหารบางประเภทค่ะ ที่กินแล้วมันทำให้ความเครียดของเราแย่ลงกว่าเก่าอีก เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เรากินเข้าไปจะส่งผลโดยตรงต่อระดับฮอร์โมนกับสารสื่อประสาทค่ะ วันนี้นะจะมาพูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนแน่นอน อาหารกับความเครียด มาดูกันว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปจะมีผลอย่างไรต่อความเครียดของเราบ้างค่ะ วันนี้คุยกันเรื่องนี้ค่ะ อาหารบางอย่างช่วยลดความเครียดได้นะคะ อย่างเช่นอาหารที่มีแมกนีเซียมสูง อาหารที่มีโอเมก้าสามสูง หรือว่าธัญพืชโฮลเกรนค่ะ อาหารที่มีแมกนีเซียมสูงก็พบได้ในพวกผักใบเขียว ถั่วเปลือกแข็ง เมล็ดฟักทองนะคะ แมกนีเซียมก็จะช่วยเรื่องผ่อนคลายกล้ามเนื้อ พอเราสบายสบายตัวก็จะรู้สึกสบายขึ้นค่ะ พวกโอเมก้าสามเนี่ยพบได้มากในปลา อาหารทะเล สไปรูลิน่า สาหร่าย หรือว่าถั่วเอดามามะนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดเรื่องการอักเสบ แล้วก็ช่วยเราปรับอารมณ์ได้ด้วยค่ะ ส่วนธัญพืชโฮลเกรนเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ร่างกายก็ต้องใช้เวลาในการย่อยแตกตัวแล้วก็ดูดซึมในเลือดนานกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะคะ ก็จะไปช่วยเรื่องการเพิ่มเซโรโทนินค่ะ เซโรโทนินก็จะทำให้เราอารมณ์ดี นอนหลับง่าย แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ในทางกลับกัน อาหารบางอย่างกินเข้าไปแล้วไปเพิ่มระดับความเครียดของเราค่ะ เช่นอาหารที่มีน้ำตาลสูง อาหารที่มีคาเฟอีนมาก แล้วก็อาหารแปรรูปค่ะ อาหารที่มีน้ำตาลสูงเนี่ย พอเรากินเข้าไปน้ำตาลในตัวเราก็จะพุ่งสูงขึ้น แล้วพอทันทีที่เซลล์ดูดซึมน้ำตาลเหล่านี้หมดแล้ว น้ำตาลในตัวเราก็จะตกฮวบแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราเกิดอาการใจหวิว ใจสั่น รู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกกังวลง่าย แล้วก็ฉุนเฉียวได้ง่ายนะคะ ส่วนอาหารที่มีคาเฟอีนสูงๆ พอกินเข้าไปร่างกายมีคาเฟอีนสูงปุ๊บเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึก ตัวตึง ตึงไปหมดนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อกระตุก รู้สึกใจสั่น รู้สึกกระสับกระส่ายได้ค่ะ ส่วนอาหารแปรรูปก็หมายถึงว่าอาหารที่ผ่านการแปรรูปจากโรงงานมา อยู่ในบรรจุภัณฑ์นะคะ มีการแต่งสีแต่งกลิ่น มีการใส่สารที่ทำให้สามารถเก็บสินค้าเนี่ยไว้บนชั้นได้เป็นเดือนหรือว่าเป็นปีนะคะ สิ่งที่เติมเข้าไปเหล่านี้ หนึ่งก็คือมันไม่ใช่สิ่งที่มาจากธรรมชาติ กับอันที่สองก็คือว่าพลังชีวิตของอาหารที่ผ่านการแปรรูปแบบเนี้ย พลังชีวิตมันหายไปหมดแล้วอะค่ะ ข้อดีก็คือ โอเค มันง่าย มันสะดวกเนาะ เราซื้อเรามากินแป๊บเดียวก็ได้ผ่านไปหนึ่งอิ่ม แต่ข้อเสียก็คือ มันไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วมันก็ไม่ดีต่อ well-being ของเราในภาพรวมค่ะ ต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ระหว่างความเครียดกับสารอาหารเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะ เราจะมาฟันธงไปเลยว่าอาหารชนิดนี้นี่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 กินแล้วแก้เครียดได้ มันทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้แน่ๆก็คือการกินอาหารให้สมดุล กินอาหารให้หลากหลาย กินผักผลไม้ กินธัญพืช กินลีนโปรตีน จะช่วยดูแลสุขภาพของเราในภาพรวม แล้วก็ช่วยลดความเครียดได้ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูทางฝั่งอายุรเวทบ้างค่ะ ว่าเขาดูเรื่องอาหารกับความเครียดกันไว้ยังไงบ้าง ในทางอายุรเวทจะมีแนวคิดเรื่องอัคนีหรือว่าไฟในการย่อยค่ะ เวลาที่ไฟในการย่อยสมดุล เราก็จะ เอ่อย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้ดี รวมถึงย่อยประสบการณ์ แล้วก็ดูดซึมบทเรียน ดูดซึมความรู้ที่เราได้รับจากประสบการณ์นั้นไปหล่อเลี้ยง แล้วก็สร้างส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าไฟในการย่อยเสียสมดุล การย่อยก็เหมือนกับการเผาไหม้นะคะ เมื่อเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็จะเหลือสิ่งตกค้าง สิ่งตกค้างเนี่ยก็จะกลายเป็นพิษ พอพิษสะสมมากเข้ามากเข้า มันก็จะแสดงอาการออกมาไม่ทางกายก็ทางจิต ความเครียดเองก็เป็นผลลัพธ์ในด้านลบจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นี้ค่ะ ดังนั้นอาหารที่ช่วยลดความเครียดตามแนวคิดของอายุรเวทก็จะเป็นอาหารที่ย่อยง่าย อาหารที่ช่วยดูแลไฟในการย่อยให้อยู่ในสภาวะสมดุลนะคะ ให้เราเลือกกินอาหารที่ปรุงสุกผ่านความร้อนแทนการกินของดิบของเย็น น้ำแข็งหรือว่าอาหารที่อุ่นซ้ำหลายๆครั้ง หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารมันๆ อาหารหนักๆ หรือว่าอาหารแปรรูปค่ะ อีกตัวที่ช่วยได้ก็คือเรื่องสมุนไพรและเครื่องเทศนะคะ คนไทยเราโชคดีค่ะ เพราะว่าในอาหารไทยแล้วก็อาหารของท้องถิ่นในแต่ละภูมิภาคมีส่วนผสมของสมุนไพรแล้วก็เครื่องเทศเหล่านี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นขิง ขมิ้น ผักชี ยี่หร่านะคะ เหล่านี้เขาช่วยดูแลไฟในการย่อยค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องการปรับสมดุลได้ทั้งระดับกายแล้วก็จิตด้วย นอกจากนี้อายุรเวทยังสนับสนุนให้คนกินอาหารตามฤดูกาลด้วยค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเนาะ ก็เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละช่วงเวลาของปี พืชพันธุ์ธัญญาหารก็เหมือนกันค่ะ ดังนั้นการที่เรากินอาหารตามฤดูเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในแต่ละเดือนแต่ละฤดูกาลเนี่ย มันก็จะช่วยเรื่องการดูแลจังหวะชีวิตของร่างกายเราให้สอดคล้องกับธรรมชาติค่ะ วันนี้ณัฐก็แบ่งปันวิธีกินแก้เครียดไปหลายวิธีมากๆเลยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ มีวิธีไหนที่พอฟังเรารู้สึกว่า อืม น่าสนุกดี เดี๋ยวจะลองเอาไปทำตามดูบ้าง มีวิธีไหนบ้างเอ่ย เขียนมาเล่าให้ฟังในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จะรออ่านอยู่ค่ะ ก็อย่าลืมว่าถึงแม้เราจะรู้วิธีมากมายแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการลงมือทำ เพราะว่าถ้าไม่ลองลงมือทำดู ก็จะไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ ไม่มีวิธีที่ดีที่สุดหรอกค่ะ มีแค่วิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณเท่านั้น แล้วก็มีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่จะต้องเป็นคนลอง แล้วบอกเองว่ามันได้ผลหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ